ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ 14 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงผีเล็งทุ่มคว้าตัวโตนารีหากซิลแชมป์ยูโรป้านะ โดยการนี้แมนยูเองก็พร้อมจัดหนักจัดเต็มในการที่จะคว้าตัวซานโดโตนารีกองกลางของนิวคาสเซิลมาร่วมทีม หากว่าคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาครองได้สำเร็จ โดยโตนารีเองกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการเล่นให้กับนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ หลังทำไปแล้วมากถึง 6 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จากทั้งหมด 13 นัดในทุกรายการ มีลุ้นพาทีมคว้าโควต้าไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า โดยคาร์เอเรเดโรสปอร์ตนะครับสื่อดังของอิตาลีรายงานข่าวบอกว่าแมนยูเองนั้น พร้อมทุ่มเงินมากกว่า 100 ล้านปอนด์หรือราว 3,700 ล้านบาทเป็นข้อเสนอในการที่จะคว้าตัวโตนารีไปร่วมทัพ หากว่าสามารถจบฤดูกาลด้วยตำแหน่งยูโรปาลีก ซึ่งแมนยูเองนั้นมีผลงานที่ย่ำแย่ในลีกอยู่เพียงแค่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนน แต่ว่ามีโอกาสในการจบฤดูกาลด้วยการได้แชมป์ยุโรปนะฮะ เพราะมีคิวในการลงเล่นนัดชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกพบกับทางด้านของสเปอร์ คู่ปรับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันพุธที่ 21 พฤษภาคมนี้ หากว่าปีศาจแดงคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จจริงจะได้เข้าร่วมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งจะทำให้สโมสรมีรายได้มหาศาลและก็มองถึงการทุ่มเงินก้อนโตในการดึงผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพในครั้งนี้ได้ นอกจากแมนยูแล้วจูเวนตุสยักษ์ใหญ่ของอิตาลีเองนั้น ต้องการตัวอดีตแข้งเอซีมิลานรายนี้ครั้งนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าทัพม้าลายเองก็กำลังลุ้นคว้าตัวแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้เพิ่มเติมอยู่นะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร ผีชอบเปิดโอกาสอีกครั้งแต่ไม่ยักกระได้สักตัวนะฮะตลาดช่วงซัมเมอร์ เรามาดูข่าวต่อบานกันครับอะไรยังไงอินเตอร์มิลานใส่ชื่อเซอร์ซีในลิสต์เป้าหมายในช่วงแดนหน้าในครั้งนี้ โดยงานนี้โจชัวเซอร์ซีนะครับผมกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์เองนั้น ก็กลายเป็นเป้าหมายใหม่ของอินเตอร์มิลานที่วางแผนในการเสริมแนวรุกสำหรับช่วงซีซั่นหน้า โดยคาริเอเรเดโรสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานข่าวบอกว่าอินเตอร์มิลานกำลังพิจารณาศูนย์หน้าตัวเลือกต่างๆ ที่มีโอกาสในการคว้าตัวในช่วงซัมเมอร์ตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้และมองว่าเซอร์ซีมีแนวโน้มที่จะอำลาแมนยูหลังจากที่ผ่านซีซั่นแรกไปอย่างน่าผิดหวังที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เซอร์ซียิงได้เพียงแค่ 7 ประตูจากการลงเล่น 48 เกม รวมทุกรายการนอกเหนือจากตัวเลขในการทำประตูแล้ว และก็มีส่วนร่วมในการทำประตูแล้ว ผลงานและก็ฟอร์มการเล่นยังคงต่ำกว่ามาตรฐาน ซึ่งดูเหมือนว่าจะยังคงปรับตัวเข้ากับแมนยูและก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ยังไม่ได้ ตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าอินเตอร์จับตามองสถานการณ์ของเซอร์ซีอย่างใกล้ชิด และเชื่อได้เลยนะว่าจะกลับคืนฟอร์มเก่ง เหมือนตอนเล่นที่กับโบโลญญาในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน หากว่าย้ายกลับมาเล่นที่เซเรียอาอีกครั้ง โดยอินเตอร์วางแผนที่จะยื่นข้อเสนอในการยืมตัว พร้อมกับเงื่อนไขในการซื้อขาดตามสูตร และหวังว่าด้วยผลงานที่ไม่น่าประทับใจในช่วงปีแรกในพรีเมียร์ลีกจะทำให้ ค่าตัวของเซอร์ซีเนี่ยลดต่ำลงมาหลังจากที่แมนยูจ่ายเงินซื้อโบริญญาจากโบริญญาเนี่ยประมาณ 40 ล้านยูโรเมื่อช่วงปีที่แล้วโอ้โหเป็นว่างานนี้แมนยูเนี่ยขึ้นชื่อแมนยูนะครับโดนโกงค่าตัวตลอดเว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงช้าโดนปาดหน้านะจ๊ะเมื่อเชลซีจ่อจะปาดหน้าแมนยูในการคว้าตัวเลียมดีแลฟแต่บอลยังฟันธงผีแดงเต็งหนึ่งเหมือนเดิมนะจ๊ะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งทางด้านของ เลียมดีแลฟนะฮะเนื้อหอมซะแล้วเมื่อเชลซีมั่นใจว่าปิดดีล30 ล้านปอนด์เสริมคมซัมเมอร์นี้แต่ว่าบริษัทพนันยังคงเทใจให้กับแมนยูเป็นตัวเต็งในการคว้าหอกดาวรุ่งจากทางด้านของอีฟสวิสทาวน์ท่ามกลางความสนใจจากบิ๊กทีมเพียบเลยนะโดยเชลซีมั่นใจนะว่าจะปาดหน้าแมนยูในการที่จะคว้าตัวเลียมดีแลฟกองหน้าอีฟสวิสทาวน์มาเสริมทัพด้วยค่าตัวตามค่าฉีกสัญญาจำนวนกว่า30 ล้านปอนด์คือประมาณ 1,320 ล้านบาทช่วงปิดตลาดเปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้โดยดีแลฟในวัย 22 ปีรายนี้เพิ่งจะย้ายจากทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับอีฟสวิสทาวน์เมื่อปี 2024 ด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 660 ล้านบาท และก็ยิงไปแล้วมากถึง 12 ประตูในช่วงซีซั่นนี้ จนกลายมาเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของทั้งแมนยู เชลซี นิวคาสเซิล และก็เอเวอร์ตันนะโดยตามสัญญาของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้ส่วนแบ่งประมาณ 20% จากการขาย และยังคงมีสิทธิ์จะซื้อคืนอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์หรือราว 1,760 ล้านบาท แต่คาดว่าไม่น่าจะใช้ออปชั่น เพราะไปคว้าโอมานมักมูชและก็ต่อสัญญากับเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ไปแล้ว แม้ว่าเชลซีมั่นใจนะว่าจะได้ดีแลบแต่ว่าอินเดียนฮิลบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษยังคงยกให้แมนยูเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวหอกดาวรุ่งไปร่วมทีมในครั้งนี้ซะมากกว่าโดยอัตราต่อรองของทีมใหม่ของดีแลบนั้น อันดับ1นะครับแมนยู 6-4 แทง4จ่าย6ไม่รวมทุน อันดับ2เชลซี 10-3 แทง3จ่าย10ไม่รวมทุน อันดับ3นิวคาสเซิล 5-1 แทง1จ่าย5ไม่รวมทุน อันดับ4เป็นฟอเรส 9-1 แทง1จ่าย9ไม่รวมทุน อันดับ5เป็นอาร์เซนอล 9-1 แทง1จ่าย9ไม่รวมทุน อันดับ6เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ 11-1 แทง1จ่าย16ไม่รวมทุน อันดับ7เป็นลิเวอร์พูล 12-1 แทง1จ่าย12ไม่รวมทุน อันดับ8เป็นเอเวอร์ตัน 14-1 แทง1จ่าย14ไม่รวมทุน อันดับ9เป็นเวสต์แฮม 16-1 อันแทง1จ่าย16ไม่รวมทุน และอันดับที่10เป็นไบรตัน 16-1 แทง1จ่าย16ไม่รวมทุนในครั้งนี้เช่นกันนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงคิดถึงฉันหรือไม่เชลซีดันไม่เซ็นซานโชแมนยูส่งไอ้ขี้เกียจไปเยอรมันต่อเมื่องานนี้เชลซียินดีจ่ายค่าปรับ 5 ล้านปอนด์ให้กับ MU นะฮะเพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงการต้องซื้อจาดอนซานโชโดยตรงจุดหมายปลายทางใหม่ของนักเตะรายนี้มีแนวโน้มสูงที่จะเป็นสโมสรในลีกเยอรมนีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วซานโชเองก็ย้ายไปร่วมทีมเชลซีด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลแต่ก็ไม่สามารถสร้างผลงานได้ดีมากมายนักหลังจากที่ลงเล่นให้กับเดอะบลูไปแล้วมากถึง 40 นัดปีกบอยชอบไปรายนี้ทำได้ 4 ประตูและทำไปอีก 10 แอสซิสต์จากการลงสนาม 40 นัด โดยเชลซีเองก็ปฏิเสธที่จะซื้อซานโชแบบเด็ดขาดในครั้งนี้เช่นกันซึ่งแหล่งข่าวพิเศษจากเดอะมิเรอร์รายงานข่าวบอกว่าผู้นำของเชลซีปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามพันธกรณีที่ต้องจ่ายราคาซานโชเป็นผู้เล่นของพวกเขาและจะต้องจ่ายค่าปรับให้กับแมนยูเป็นจำนวน 5 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามทีมแมนเชสเตอร์เองยังต้องการกำจัดม้าป่าอังกฤษนี้ออกไปเนื่องจากว่าบริเวณอาโมริมนั้นไม่ต้องการที่จะร่วมงานกับเขาโดยโชคดีสำหรับทางด้านของเจดอนซานโชที่เขายังคงมีตัวเลือกอื่นๆอีกมากมายนะฮะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองทีมเก่าของเขาก็ยินดีที่จะต้อนรับเขากลับมาด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้างอยู่เสมอนอกจากนี้แล้วไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยังพยายามจะคว้าตัวซานโชมาร่วมทีมด้วยทั้งสองสโมสรในเยอรมนีไม่น่าจะสามารถจ่ายค่าจ้างได้ถึง 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่ซานโชเรียกร้องในครั้งนี้ได้แต่แมนยูก็หวังว่าจะบรรลุข้อตกลงในครั้งนี้ได้เนื่องจากว่าพวกเขาต้องการค่าตัวเพียงแค่ประมาณ 20 ล้านปอนด์ในครั้งนี้เท่านั้นซานโชย้ายจากดอร์ทมุนด์มาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อช่วง 4 ปีที่แล้วด้วยค่าตัวอยู่ที่ 73 ล้านปอนด์สัญญาของปัจจุบันของเขากับ MU นั้นเหลืออยู่เพียงแค่ 12 เดือนในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเพราะฉะนั้นรีบต้องปล่อยตัวออกทันทีนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูลุ้นกันต่อเมื่องานนี้ดูแล้วเนี่ยจะได้ทั้งดีแลปและก็คุนย่าช่วยล่าตาข่ายเบิ้ลคู่เลยนะเมื่องานนี้แมนเชสเตอร์มีข่าวใกล้จะได้ตัว2กองหน้าเนื้อหอมจากพรีเมียร์ลีกมาร่วมทีมในช่วงเสมอนี้โดยทางด้านของฝั่งสกายสปอร์ตรายงานข่าวบอกว่าแมนยูเป็นทีมเต็งที่สุดนะฮะเต็งสุดที่จะได้ตัวเลียมดีแลปกองหน้าจากอีสวิชทาวน์ไปร่วมทีมซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์คือ 1,330 ล้านบาทอย่างไรก็ตามตอนนี้ตัวนักเตะเองนั้นรอดูสถานการณ์อยู่ว่าแมนยูจะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและก็ได้สิทธิ์ไปแข่งขันยูฟ่าโยแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าหรือไม่ถ้าทำได้สำเร็จจึงจะพร้อมจะย้ายไปร่วมทีมอย่างแน่นอนดีแลปในวัย 22 ปีก็พร้อมย้ายออกจากอีสวิชทาวน์เช่นกันหลังจากที่ทีมตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกไปแล้วและก็มีหลายทีมที่อยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีม ส่วนด้านฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูตลาดนักเตะชื่อดังรายงานข่าวบอกว่าแมนยูได้มีการเจรจาไปที่ทางที่ดีกับเอเจนต์ของมาเทอุสคุนยากองหน้าของวูฟแฮมตันวันเดอร์ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็อยากจะให้บรรลุข้อตกลงให้จงได้หลังจากนั้นจะไปเจรจาเรื่องของแนวทางการจ่ายค่าตัวกับวูฟอีกครั้งซึ่งเป็นการฉีกสัญญาที่จำนวน 64 ล้านปอนด์หรือ 1,837 ล้านบาทในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นครับโอ้โหเป็นว่างานนี้เรียกว่าจะได้2คนนี้เข้ามาเนี่ยรวมกันแล้วน่าจะเกือบ100ล้านปอนด์เลยนะไม่รู้ว่าเซอร์จิมจะอนุมัติหรือไม่ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ